สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาที่สุดรถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับเจ้ารถสวยหรูมาพร้อมกับความประหยัดและราคาสุดคุ้ม วันนี้ขอแนะนำกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ All New นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับตัวแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ นะคะ สังเกตได้เลยว่าได้ความหรูหราได้ความทันสมัยได้ความสปอร์ต และยิ่งตัว ที เอ็น จี เอ เนี่ยเขาจะขับขี่ในเรื่องของการเข้าโค้ง หรือว่าความนุ่มนวลของการขับขี่ก็จะดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้ได้สีดำสวยมากค่ะทุกคนค่ะหรูหรามากๆ และด้านหน้านะคะเขาจะมีเส้นสายของตัวโครเมียมค่ะ ตัวโลโก้ของเขาจะมีแถบสีฟ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวระบบไฮบริดไฟหน้าก็มาพร้อมความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ารวมไปถึงกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ และตัวยางสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อุ้ยเสียงหาย นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ และสังเกตว่าเขามีการดีไซน์ลดการเกาะของตัวหยดฝนหรือว่าหยดน้ำได้ดียิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปแบบ แอล อี ดี และตัวกระจกจะปรับเองโดยอัตโนมัติเมื่อคุณถอยจอดค่ะ ที่จากประตูนะคะ เป็นตัวโครเมียมซึ่งฝั่งทางด้านคนขับจะเป็นตัว smart keyless สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยนะคะ และให้สังเกตเส้นสายด้านข้างที่เรียกได้ว่าให้ความลู่ลมให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และให้คุณดูนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้ารถด้านข้างมาจนถึงด้านท้ายค่ะ นี่คือบอดี้และโครงสร้างเดิมเลย ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านหลังนะคะ กระจกเป็นระบบไร้ฝ้านะ มีไฟเบรกหน่วยสามค่ะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ ได้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด อ่ะ มาดูกับด้านหลังนะคะ ทุกคนค่ะ พื้นที่ พื้นที่แบบว่ากว้างขวาง เออ กว้างนะ เข้าไปได้ครึ่งตัวเลยทุกคนนะคะ คือเก็บกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆได้เยอะอะ ลึกจริง แล้วก็นะคะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ ด้านล่างเห็นไหมคะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ โอ้โห ใหม่อะ สภาพคือเหมือนยังไม่เคยสัมผัสพื้นถนนเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครบถ้วนนะ นี่คือรอบๆตัวรถค่ะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะเปิดแอร์ก่อนค่ะอ่านะคะด้านในเป็นโทนสีดำไหนดูซิคอนโซลด้านหน้า ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักค่ะ อันนี้ดูให้ก่อนเลยนะคะ และดีไซน์ด้านหน้าสวยนะ มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ เห็นได้ชัดเลย ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา piano black นะคะหรูหราพรีเมียมสุดๆ ลายไม้ของเขาเขาก็จะมีแยกพิเศษนะสำหรับเบนซินล้วนกับตัวไฮบริดนะคะ ถ้าเป็นเบนซินล้วนก็จะเป็นสีน้ำตาล ไฮบริดก็จะเป็นสีแบบอย่างนี้เลยค่ะเงินเงินนะคะ ก็จะเป็นตัว Hybrid Onyx Ornament นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อของเขาเลยนะคะ สวยมากทุกคนค่ะคอนโซลกลางต่างๆ ดูหรูหราสุดๆเลยเบาะที่ได้จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เบาะสภาพสวยงามเลยได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับเอนให้ด้านข้างได้ด้วย เพื่อแบบว่าคนข้างๆอ่า หลับเผลอหลับอะไรนี้คอพับคออ่อนปรับเอนให้เขาได้นะคะ ฝั่งทางด้านคนขับค่ะ ก็เพิ่มตัวด้านหลังไฟฟ้าเข้ามาเผื่อเวลานั่งนานๆปวดหลัง ก็สามารถปรับระดับได้นะคะ ด้านหลังได้ แล้วก็สามารถที่จะเมมนะคะ จดจำตำแหน่งลักษณะพวงมาลัย กระจกมองข้างเห็นไหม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 นี่นี่นี่อันนี้คือตั้งค่าไว้นะ นี่ได้สองตำแหน่งนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ คุณสามารถ reset ตั้งค่าใหม่ได้นะคะ พวงมาลัยไม่โทรมไม่ช้ำเลยค่ะทุกคนขานี่ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ สวยมาก เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ มี cruise control มี paddle shift ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen กว้าง เจ็ด นิ้วด้วยกัน ขยับลงมาตัวแอร์นะคะ จะเป็นแบบ Dual Zone มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe นะคะทำให้อากาศภายในรถเนี่ยบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างมีช่องเสียบไฟ มีตัว Wireless Charger นะคะ กับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ด้านล่างเป็นที่วางของได้ ที่วางแก้ว เกียร์ออโต้ค่ะ มีโหมดการขับขี่ Eco Normal Sport นะคะ แล้วก็ อี วี Mode เบรกโฮมเบรกมือไฟฟ้าได้แอร์แบ็กรอบคัน และสำหรับโฉม All New นะคะ ตั้งแต่ตัว สองจุด ห้า จี ขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาก็จะได้ซันรูฟแบบนี้ ไม่ น่าดูสว่างขึ้น รับกับแสงแดดไออุ่นธรรมชาตินอนดูดวงดูดาวต่างๆ ได้เลยค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังค่ะทุกคนค่ะนี่พื้นที่แบบว่าเหลือๆนั่งได้สบายๆ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ นั่งได้นะคะรองรับสรีระผู้โดยสารได้สบายๆเลยค่ะ มีแอร์โซนด้านหลังให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวว่านั่งหน้าเมือกหนาวแบบอุ๊ยแอร์ข้างหน้ามาไม่ถึง ขึ้นชื่อว่ารถหรูค่ะ จะไม่ปล่อยให้ระดับผู้บริหารหรือว่าผู้โดยสารด้านหลังร้อนเด็ดขาดนะคะ นอกจากนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง จุดไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ เบาะสวยงามนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วย ตรงกลางเป็นที่วางแขนได้ เป็นที่วางแก้วได้ค่ะ แล้วก็มีช่องที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถ ไว้หยิบของเก็บของต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะได้ม่านไฟฟ้าด้านหลังนี่ ด้านข้าง เดี๋ยวแบบว่าแดดส่องมานะคะ ก็จะได้ม่านบังแดดเป็นระบบอัตโนมือซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็กรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ขุมพลังรวมอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับการขับขี่การใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และบอกไปแล้วว่าคันนี้ถ้าเป็นราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้ใครสนใจกับรถปี สองพันสิบเก้า คัดสภาพมาอย่างดี แล้วก็มีทีมงานเจ้าหน้าที่ดูแลรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หายไปไม่เยอะนะ เจ็ดแสน นะทุกคนนะคะ เจ็ดแสน กว่าเลยทุกคนคะ เหลือ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาที่จะไปแนนได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งความพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษก็คือ เรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนานสูงสุดถึง สี่ ปีเลย จากฟิกแมนนะคะ เป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถยกไม่จำกัดระยะทาง บริการเติมน้ำมันจัมแบตเปลี่ยนยางอะไหล่นะคะ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินโทรเข้าเบอร์ call center ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจกับรถสวยๆ แล้วก็บริการดีๆ ก็ติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อช่องทางต่างๆ แต่เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยค่ะ ไม่มั่นใจพาช่างมาดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูรถไม่เป็นติดปัญหาข้อไหน เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะคะ อยากให้คุณได้มาสัมผัสตัวรถจริง มาลองนั่งมาลองขับ เพราะเราก็เข้าใจว่าซื้อรถในราคาหลักแสนบางที มองผ่านจออาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ เฮ้ย พิธีกรพูดเกินจริงหรือเปล่า เฮ้ยเขาไอ้นี่หรือเปล่า สามารถมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณได้มาชมตัวรถจริง คุณก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ตรงปกอย่างแน่นอน เพราะว่าเรามีการคัดสรรรถมาอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็ดูแลรถเป็นอย่างดี แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยคะ ราคาสุดคุ้มมีกับบริการหลังการขายดีๆ ที่รอคุณลูกค้าทุกท่านอยู่ค่ะ ยังไงสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหากับรถเอาไว้ใช้งานเอง ซื้อให้คนที่คุณรักนำไปในเรื่องของต่อเอ่อการต่อยอดเงินประกอบอาชีพ รับส่งผู้บริหารต่างๆนะคะ หรือว่านะคะในในเรื่องของความประหยัดนะคะ ได้ความหรูหรา บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ะ กับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทต้องซื้อแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้หมดหน้าที่อีกแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ